สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สามสิบ นะ สามสิบ วันนี้จะพามาดูเรื่องกระเบื้องนะ กระเบื้องนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกระเบื้องนะที่ที่ที่ดูดูที่ขอบนะครับเห็นไหมครับ ขอบแบบนี้ เห็นไหมครับ กับอีกแบบหนึ่งออกมาต่างกันยังไงอ่ะดูแบบนี้นะ แบบนี้ก็คือขอบเหมือน เหมือนเกิดจากการหล่อขึ้นรูปนะ มันก็ จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ มันจะแบบเป็นสเต็ป แบบนี้นะ ดูดู เห็นไหมครับ อ่าดูนะอ่าเวลาปูมาแล้วยาแนวจะเป็นอย่างนี้ เอ่อ ก็จะขาดขาดความคมชัด ไม่คม แล้วก็ไม่สม่ำเสมอ อันนี้ก็เรียกว่ากระเบื้องเกรดที่ว่าน่าจะถูกนะ น่าจะเป็นกระเบื้องจากจีนนะครับ อ่าลองดูภาพรวมๆเนี่ยมันก็อันนี้ยาแนวแล้วนะ ก็จะออกมา ไม่คม ไม่คม สวยไหมก็ก็สวยแต่ไม่คม แล้วก็ร่องร่องใหญ่ ถึงร่องเล็กก็ไม่คมอยู่ดี เอาไปดูอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นงานเอ่อ เอ่องานรีโนเวทบ้าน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 นะอาคารพาณิชย์สี่คูหาสี่ชั้นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนู่นนะเสร็จแล้ว แต่ว่าจะพาไปดูว่าแตกต่างกันยังไงนะ เอ่อคำว่าแตกต่างยังไงคือว่ากระเบื้องที่ มีความคมชัด นะมีความคมชัดกับไม่มีความคมชัดที่เกรดคนละแบบนะ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพามาดูที่หลังนะ อันนี้เสร็จแล้วเป็นเอ่อ Island Table นะอ่าทีนี้แบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้ก็เป็นกระเบื้องอีกแบบหนึ่ง นี่ มีขอบเนี่ยมีความคมชัด เห็นไหมมีความคมเอ่อคมแบบมีความชาร์ปอะ คมพอมาปูออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ อ่าทีนี้มาดูว่าตอนยาแนวแล้วนะ ยาแนวแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไงก็จะเอ่อเป็นประโยชน์นะเป็นเทคนิคอันนึงที่เจ้าของบ้านนะ ใช้ในการเลือกซื้อกระเบื้องนะเลือกซื้อกระเบื้องแล้วก็เลือกเอ่อเขาเรียกอะไรระยะเว้นร่องนะระยะเว้นร่องก็มีเช่น ศูนย์จุดห้า มิล หนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งจุดห้า สองมิลลิเมตรอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือ คือเสร็จแล้ว ยาแนวแล้ว ยาแนวแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะมันจะมีความคมชัด อ่าดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมครับดูร่องมันจะอันนี้เขา เขาเว้นห่างไปนิดนึงสองมิลแต่ผมอะผมชอบหนึ่งมิลนะในอาคารอย่างเงี้ยมันไม่ร้อนหรอกถึงมันร้อนเอเซรามิกมันก็อัตราการขยายตัวต่ำมาก เอ่อทีนี้ก็จะมีความสวยงามเห็นไหมมันคมชัด อันเนี้ยเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูไปดูที่ขอบกระเบื้องตอนเลือกซื้อนะอันนี้คือยาแนวแล้วเมื่อกี้มันยังไม่ได้ยาเห็นไหมครับคมชัดและสวย นะครับเนี่ยคมเห็นขอบคมอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยขอบคมอย่างนี้เลย แต่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่นะเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูอีกทีนะผมว่าคนนี้เปรียบเทียบกันกับ เปรียบเทียบนะ อ่ะเดี๋ยวดู นี่กระเบื้องสองแบบ อ่าปึ๊บ เห็นความคมชัดไหมครับ เนี่ยคม อันนี้ดูดูกันใกล้ๆ เห็นไหมครับความคมชัดเนี่ย ต่างกัน นะทั้งขอบมุมและ รอยตัดนะ เนี่ยคมชัดต่างกัน เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้อีกรอบนะ ไปดูกระเบื้องอันนี้ดูว่าคมชัดต่างกันไหม นะ อันนี้ก็คือ เป็นรายการช่องแบบว่า เอ่อเนื้อหาคอนเทนต์แบบรอ รอคอนเทนต์นะ อาร์ เอ ดับเบิลยู รอแปลว่าดิบนะ <laughs> คอนเทนต์ดิบดิบก็คือว่า เห็นยังไงก็ถ่ายอย่างนั้นเลย อยู่ตรงไหนก็ถ่ายอย่างนั้นแหละ นะไม่ได้มีการวางสคริปต์หรือว่าเตรียมตัวอะไรมาก่อนนะ ก็เอายังไงเห็นยังไงก็ถ่ายอย่างนั้น เห็นไหมครับร่องมันแบบมันมีความ มีความคมชัด เนี่ยเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะขอบมันคม ทีนี้พออีกอีกอันหนึ่งอ่ะนะอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ เดี๋ยวพาดูนะเอาดูใกล้ๆมาจับนี่หน่อยดิ ถือถือ นะ อันหนึ่งนะหันหน้าไปทางนู้นโดนโดนอ่า ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะถือไว้ถือไว้อ่าโอเคสังเกตดูเห็นขอบเห็นไหม ขอบมันจะไม่ไม่คมแล้วมันจะมันแบบมันถ่างออกอ่ะ อืมไฟก็ไม่ค่อยมีเนาะอ่าเห็นไหมครับ มันไม่คมแล้วมันถ่างออก เนี่ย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  เอายังไงดีเนาะเอาชัดๆนะเดี๋ยวดูชัดนี่ปึ๊บ อ่าตรงนี้นะเห็นชัดไหมครับดูนี้ทีเอาฝั่งนี้เขาตัดแล้ว อ่าเห็นไหมครับพอพอเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวไปดูข้างบน อันนี้ดูเทียบกับ อันนี้นะดูภาพกว้างๆก็จะเห็นมีความคมชัดและสวยถึงแม้ว่าจะดูแบบ ใกล้ๆอย่างนี้นะ อ่ะก็มีความคมชัด แล้วก็สวยนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนอีกทีนะข้างบนคืออีกชั้นนั้นอ่ะชั้นทั้งชั้นเลยคือว่า เป็นกระเบื้องแบบว่า กระเบื้องแบบว่าอันนี้ยาแนวมันอยู่นะ เอ่อไอยาแนวนี้ก็ไม่ใช่แบบงานแป๊บๆนะ โอ้เสียเวลาทำ นานมากนะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูข้างบนอีกรอบหนึ่ง ว่าความคมชัดอะระหว่าง แบบ ขอบคม กับขอบไม่คมอะ ออกมา เนี่ยนะครับ ออกมามัน มันต่างกันยังไงนะ ขอบคมมาก ออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยมันชัด เดี๋ยวไปดูชั้นบนอีกทีนะ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวดูชั้นบนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยาแนวนะก็เป็นแบบเมื่อกี้แหละก็อาจจะยังมองไม่ออกนะครับทีนี้พอ เราไปดูที่มันยาแนวเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะชัดเลย โฆษณาช่องอีกนิดนึงนะช่องเราเป็นแบบว่าคอนเทนต์แบบดิบๆนะรอคอนเทนต์แบบดิบๆเลย เหนื่อย คือไม่ได้มีการเตรียมการอะไรในการทำคอนเทนต์หรอก แต่ว่าเราเจอตรงไหนเห็นยังไง เป็นแบบไหนเราก็ถ่ายเลย นะครับ อ่าดูขอบนะครับมันไม่คม มันไม่คม เนี่ย เห็นไหมครับมันไม่คม เช็ดแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะมันไม่คม เห็นไหมครับ แล้วความหนาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเท่ากันนะครับ เราใช้คลิปเนี่ย ปรับระดับก็จริง แต่ไอ้ความหนาเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันอีก เออความแปรผันนะ ของระยะ ความหนา ความกว้างของร่องอะไรเงี้ยมันมีค่อนข้างสูงนะลองดูนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ เนี่ยดูไม่คม ไม่คม เนี่ยอ่ะงั้นเวลาเลือกซื้อสรุปคือต้องดูขอบนะขอบกระเบื้อง ชัด ยอมเสียเงินแพงนิดนึง มันก็ได้ของที่ดีออกมาแล้วสวย นะครับแต่ถ้า กระเบื้องราคาถูกดูที่ขอบของมันเนาะ มันก็จะแบบไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าความชาร์ปนะความตรง ความผันแปรของ ระยะความหนาเนาะ ขอบเนี่ยมันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะอันนั้นก็เป็น แนวทางหนึ่งในการเลือก เลือกซื้อกระเบื้องนะเนี่ยเห็นไหมครับ ปูแล้วมันก็ เนี่ยยาแนวไปแล้ว ก่อนยาแนวก็เป็นอย่างนี้ นี่ใช้คลิปปรับระดับแล้วนะ เนี่ยยาปุ๊บมันก็ไม่คมร่องมันแบบแบบเหมือนมีความโค้งมนนิดนึง อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อกระเบื้องนะครับ จะไปประหยัดเรื่องนี้เนี่ยก็มีผลต่อความสวยงามครับ โอเคคลิปนี้จบเท่านี้ก่อน